ข่าวนี้คอการเมืองก็ดูได้คอตลกก็ดูดีแต่งานนี้ไม่มีคำว่าตลกแม้แต่เสี้ยววินาทีเหตุการณ์นี้ไม่กลัวทัวร์ลงครับป๋าเทพ โพธิ์งามถามผู้ว่าชัชชาติวันๆอะไรบ้าง
อืม
เอาแต่วิ่งเอาแต่ไลฟ์ทำห้าอะไรบ้างนี่ป๋าเทพถามท่านชัชชาติฮะ
ว่าแม่งก็พาเต้นกันอยู่นั่นแหละหายบ้านเมืองแม่งจะเกิดสงครามกันใต้หาอยู่แล้ว มึงยังเต้นกันอยู่นั่นแหละเอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดสักทีไล่กันอยู่นั่นแหละ มึงทำงานนะให้มันจริงจังหน่อยให้มันนั่นหน่อยวันนี้กูจะมองไม่เห็นว่ามึงมีงานอะไร ไรพวก ผู้ว่าอวยเหลือเกินไอ้แม่งจะให้โน่นไปเป็นนายกเลย
นั่น
โอ้ยเอ้ยเขาทำงานมาแค่นี้อ่ะดูสิ มึงจะไปเหนือกว่าเขาได้ยังไงอ่ะเขาทำมามึงไม่รู้ กี่พันเป็นพันๆอย่างแล้วมั้งโครงการเขาไอ้เอ้ยกูบอกให้ไปดูความเรียบร้อยของในเมืองเขาไอ้ ไฟมันสะดวกไหมขับรถลามันเป็นยังไงต้องมีจราจรติดขัดยังไงมึงต้องไปดูตรงนี้การทำมาหากินการอยู่อะไรของคนกรุงเทพมันเขามีความสุขไหม มึงต้องไปดูตรงนี้ไม่ใช่แม่วิ่งอยู่ทั้งวันไอ้แล้วมึงเห็นอะไรไหมเนี่ยวิ่งอยู่นั่นแหละ
ขนมเปี๊ยะไม่ขายมาแล้วด่าท่านผู้ว่าสิทธิพันธ์ท่านผู้ว่าชัชชาติอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวนะไปดูเพจไหนมาเหรอคะที่บอกว่าวิ่งทั้งวัน
ขนมเปี๊ยะอะไรนะ
ไม่ป๋าเทพเขาไปดูเพจไหน
ดูข่าว
เหรอ
ก็เห็นข่าวประโคมเนี่ยท่านผู้ว่าวิ่งตอนเช้าท่านผู้ว่าวิ่งเช้ามืดท่านผู้ว่าวิ่งกลางคืนไปตรวจไฟตรวจฝนก็ดูข่าวพวกนี้ก็เลยเห็นว่าวันๆทำงานห้าอะไรกันบ้างเอาแต่
อืม
อืม
วิ่งเอาแต่ไลฟ์ทำแบบเนี้ยถึงขั้นบางคนเนี่ยอวยกันเกินไปอวยกันเหลือเกินอวยให้เป็นนายกรัฐมนตรีป๋าเทพบอกนู่นคนนู้นเขาทำงานมามากมายขนาดไหนเป็นพันๆโครงการแล้วไปดูเขามากเลยเขาทำงานเก่งขนาดนี้ไปเทียบกันไม่ได้คนนึงก็เหนือกว่าคนนู้นคนไหน นึกออก คนนู้นเหนือกว่าเยอะเลยป๋าเทพก็เลยด่าสวนกลับไปครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้กลายเป็นว่าทัวร์ไม่ต้องแปลกใจนะทัวร์มาแน่นอนทัวร์มาลงป๋าเทพแน่นอนฮะและทัวร์คอมเมนต์มาเป็นห่าฝน
อืม
อืม
สงสัยขนมเปี๊ยะขายไม่ออกเลยหาแสงด่าป๋าเทพบางท่านเลยบอกเขาวิ่งไปดูปัญหาไม่ใช่นั่งอยู่ในห้องแอร์วิ่งไปเจอปัญหาก็แก้ปัญหานี่คือการทำงานรูปแบบใหม่ใครไม่ทำใครไม่รู้มึงช่วยกลับไปดูข้อมูลจริงก่อน
อืม
บางท่านเลยบอกโคตรอคติเลยอคติมีอยู่ในใจดังนั้นต่อให้เขาทำดีแค่ไหน คุณยังมองไม่เห็นเขาหรอกเขาทำดีจนมากมายวิ่งตรวจงานวิ่งแก้ปัญหาหรือบางครั้งบางคราเชิญเจ้าหน้าที่ระดับล่างสุด
อืม ค่ะ
มานั่งกินข้าวทานข้าวร่วมกันใครเคยทำแบบนี้บ้างแต่ผู้ว่าชัชชาติทำฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยบางครั้งตีหนึ่งตีสองเขาก็ยังไม่นอนนะเขาก็ยังทำหน้าที่ไปตรวจงานแบบนี้แหละจะทำให้บ้านเมืองหรือทำกรุงเทพให้มันดีขึ้นได้แต่สุดท้ายป๋าเทพนี่ก็คือป๋าเทพครับไม่มีคำว่าแผ่วป๋าเทพเดือดขนาดไหนเคยเดือดขนาดไหนเคยด่าใครที่มาเชียร์ฝากฝั่งหนึ่งวันนี้ป๋าเทพลุกขึ้นมาด่าผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์อีกท่านหนึ่งแล้วนะฮะ
อืม
คอมเมนต์เดือดเลยนะบางคนคอมเมนต์บอกว่าทำดีแล้วโดนด่าดีกว่าไม่ทำห้าแล้วด่าคน
อุ้ยเห็น
อืม
โอ้ย
ไหมมันเดือดขนาดนี้
เจ็บจี๊ดกันเลยทีเดียวเชียว
ครับ